วันนี้มาดูเมนูแก้เมื่อยของแม่อ้อยนะคะนั่นก็คือตำข้าวโพดนะคะ ไปเดินตลาดนะคะ พอดีไปเจอข้าวโพดเขาต้มมาใหม่ๆเลยค่ะ สองฝักในยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำข้าวโพดไข่เค็มกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนี่นะคะข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดค่ะข้าวโพดต้มสุกนะคะ ไข่เค็ม ไข่เค็มสองฟองค่ะ แล้วก็นี่ถั่วลิสงแม่อ้อยก็คั่วเองค่ะ แล้วนี่จะเป็นกุ้งแห้งนะคะ พริกค่ะ พริกนี่ก็จะเก็บที่หลังบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งพริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ มะเขือเทศแล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็มะนาว ถั่วฝักยาว ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นค่อยดูพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำพริกกับกระเทียมลงไปโขลกกันค่ะ นี้ก็จะตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะบุบๆถั่วฝักยาวนิดนึงนะคะ เอาแค่นี้พอค่ะ เสร็จนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นี่เราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชูรสนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ของแม่อ้อยนี่คือใส่น้ำตาลมะพร้าวไปเนี่ย เขาจะได้รสชาติอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ถ้าใครชอบก็ไม่ว่ากันค่ะ ขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนค่ะ ขาดหวานอีกนิดนึงค่ะ รสอื่นได้หมดละ นี้เราจะมาหั่นตัวข้าวโพดใส่เลยค่ะ ไข่เราก็จะผ่าลูกหนึ่งเราจะผ่าสี่นะคะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ ทีนี้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ทำกินกันง่ายๆค่ะ ทีนี้เราก็โรยด้วยถั่วอีกรอบนึงนะคะ เท่านี้เอง นี่ค่ะ ชอบรสไหนก็ ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ